โอ้ยมาหรือยังนะ ไหนบอกจะมาแล้วไม่มา รอนานแล้วนะเนี่ยไม่มาสักที สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันกมลาสน์ เอียดศรีชายค่ะ ทางโน้นเห็นบ้างหรือเปล่าคะ แล้วทางโน้นล่ะคุณผู้ชมล่ะคะเห็นบ้างหรือเปล่า ไม่ได้เห็นเพื่อนบีหรือว่าใครนะคะหมายถึงอากาศที่มันหนาวๆนี่แหละค่ะรู้สึกหายหน้าหายตาไปหลายวันแล้วอะรู้สึกว่าอากาศมันอุ่นขึ้นแล้วด้วยอะโอ้ยทำไมไม่หนาวเหมือนก่อนหน้านี้อะโอ้อุตส่าห์รอว่าจะหนาวนะเนี่ยเนื่องจากช่วงนี้ค่ะลมหนาวที่ปกคลุมตอนบนของบ้านเราเนี่ยอ่อนกำลังลงนะคะแต่ว่ายังคงทำให้พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนั้นเนี่ยยังคงมีอากาศหนาวเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าได้อยู่ค่ะขณะเดียวกันมีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนส่งผลให้บริเวณดังกล่าวอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลสุขภาพกันด้วยเนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะขณะเดียวกันทางใต้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมแถวแถวปลายแหลมยวนทำให้ภาคใต้ตอนล่างตอนนี้มีฝนตกหนักบางแห่งชาวเรือเลี่ยงเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะตอนบนของไทยอากาศอุ่นขึ้นแล้วมันอุ่นได้มากน้อยแค่ไหนไปค่ะเดี๋ยวไปดูพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะนู่นค่ะภาคเหนืออากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสยอดดอยหนาวถึงหนาวจัด สี่ถึงสิบสอง องศาและมีฝนตก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะภาคอีสานอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศายอดภูหนาว สิบถึงสิบห้า องศาและมีฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคกลางอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศากับมีฝนตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศากับมีฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทะเลห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งแถวแถวนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสทะเลบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนฝั่งอันดามันฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ระวังฝนตกที่พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลทะเลบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศากับมีฝนตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ และแว่วๆมาว่าในวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคเหนือและอีสานอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาค่ะแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของฝนตกด้วยนะคะที่อาจจะมีฝนตกได้ในบางแห่งหลังจากนั้น สิบห้าถึงสิบหก มกราคมนี้จะมีลมหนาวกำลังปานกลางระลอกใหม่แผ่มาปกคลุมตอนบนของบ้านเราทีนี้ล่ะค่ะตอนบนของไทยก็จะหนาวแบบตะโกนเพราะว่าอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาอีกนะคะอุ้ยถ้างั้นไม่ไปไหนแล้วค่ะปักหลักรอลมหนาวมันตรงนี้แหละค่ะลาเลยนะคะสวัสดีค่ะค่อยๆมาก็ได้นะไม่ต้องรีบเดี๋ยวเพื่อนลอยตรงนี้แหละลมหนาวจ๋ามาเมื่อไหร่ก็มานะ